อ่ะให้ชมนะครับ นี่คือ
18 ปี
เรือนะครับ ต้นตะเคียนครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเรือขุดนะครับ เรือขุด เรือขุดนี่แตกต่างยังไงฮะ เรือขุดคือแตกต่างที่มีต้นเดียวครับ แล้วก็ขุดนะฮะใช้สิ่วใช้สว่านใช้ค้อนใช้อะไรครับ ขุดกว่าจะเป็นเรือขุด อายุ100 ปีต้นตะเคียนนะฮะ โอ้โห ท่านใดอยากจะขอรางวัลที่หนึ่งก็มา <laughs>
ผมจะตั้งกระถางธูปให้
เออรางวัลที่หนึ่งโอ้โห พี่ใหญ่เราเอาก่อนเลย พอบอกว่ารางวัลที่หนึ่งพี่ใหญ่เรารูปก่อนเลย <laughs> พี่ใหญ่เรารูปก่อนเลยนะฮะ
ใช่โอ้โหใคร
ผมมาอุดหนุน
ลิ้ม
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ของสวนผลไม้
เออ
อะไรผมก็มาโชว์มาอะไรขาย
ครับนี่คือ
เอาไว้ไปที่นั่งกินใช่ไหมร้านอะไรนะ
ร้านกาแฟร้านอะไรก็แล้วแต่
เอาท่าลง
อ๋อเข้าใจทำนะ ที่นั่งเล่นนะฮะ
ทำ
ครับ
ทำเป็นแบบนั้นอ่ะพี่
ก็เดี๋ยวรบกวนหลังโฉนดพี่แล้วก็
ได้ได้ได้วันนี้โทรแม่งไม่ได้รับสาย